ผมใช้ไอ้แก๊สน้ำมันนะพี่ไอ้รถแท็กซี่นะครับ
ครับ
อาการมันเป็นสะดุดสะดุด แล้วก็เบรกแข็ง
ครับ
มันแล้วบางทีก็ค้างอ่ะเครื่องค้าง
ครับเป็นรถโตโยต้ารุ่นไหนครับ
โตโยต้าอัลติสพี่
ปีครับ
2010
2010 เครื่องเป็น Duo ยังครับ
ดูโอครับเครื่องดูโอ
Duo โอเคใช้แก๊สระบบ LPG หรือ NGV ครับ
LPG ครับหัวดูด
โอเคใช้เป็นระบบหัวดูดนะคันนี้รถวิ่งกี่แสนแล้วครับ
ครับ ประมาณ6-7 แสนนะครับพี่
6 ถึง 7 แสนนะโอเค
ครับ
คันนี้ซ่อมอะไรมาแล้วบ้างครับเบื้องต้น
หม้อต้ม หม้อต้มแล้วก็ ซ่อมหม้อต้มเลยพี่
ครับของท่านมันมีปัญหาที่เครื่องยนต์นี่เดินไม่เรียบแล้วก็เบรกแข็งถูกไหม
ใช่ครับ
แล้วไปซ่อมหม้อต้มอันนี้ไม่เกี่ยวกันนะครับต้องบอกก่อนนะอันนี้เกี่ยวกับระบบเครื่องยนต์และระบบเบนซินล่ะครับเครื่องยนต์เดินเรียบไหม
ครับ ไม่เหมือนเดิมอะพี่
โอเคถ้างั้น
บางทีก็แข็ง
ครับเดี๋ยวช่างดลจะขออนุญาตแนะนำนะครับ เบื้องต้นนะครับท่านเช็คหัวเทียนเช็คคอยจุดระเบิดก่อนนะครับเพราะว่าท่านยังไม่ดูนะหัวเทียนคอยจุดระเบิดนะครับท่ออากาศท่อไว้กั้มนะครับพวกนี้จะเป็นตัวควบคุมรอบเดินเบานะครับถ้าตัว
ครับ
ลิ้นปีกผีเสื้อสกปรกก็เป็นส่วนหนึ่งครับที่ทำให้รอบเดินเบาของท่านมีปัญหา
อ๋อไอปีกผีเสื้อก็ทำความสะอาดแล้วพี่
ครับแล้วหัวเทียนกับคอยจุดระเบิดแค่นี้ได้ตรวจเช็คหรือยังครับ
ตรวจแล้วครับเรียบร้อยพี่
อ้าวตะกี้ผมถามท่านท่านบอกว่า ทำแต่หม้อต้มอย่างเดียว
อ๋อไอมาเช็คไอเช็ควันก่อนนะพี่
เช็ควันก่อนคือหัวเทียนคอยเช็คแล้วใช่ไหมครับ
ครับ ครับผม ครับผม
แล้วคราวนี้ท่ออากาศที่ตัวหม้อลมเบรกครับได้เช็คไหมครับ
เช็คแล้วครับเปลี่ยนแล้วครับ
วาล์วลมเบรกได้เช็คไหมคราวนี้รอบเครื่องต่ำนะครับผิดปกตินะครับเพราะรอบอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ
900พี่
900 ไม่ต่ำ
บางทีขับไป บางทีขับไปไอ้เครื่องมันเร่งขึ้นเองอะพี่วัดรอบถึงประมาณ2-3 พัน
ครับเครื่องเร่งขึ้นเองต้องหาสาเหตุนะครับจริงๆแล้วรุ่นนี้สามารถใช้คอมพิวเตอร์สแกนเนอร์เข้าไปอ่านค่าได้นะปัญหาคือท่านล้างลิ้นปีกผีเสื้อแล้วตกลงล้างแล้วเนาะลิ้นปีกผีเสื้อ
อ๋อครับ ครับผม ล้างแล้วครับล้างแล้วครับล้างแล้ว
ล้างแล้วนะครับแล้วก็หัวเทียนคอยสมบูรณ์นะ
ครับ ครับผมครับ
รอบไม่นิ่งถูกไหมแล้วเบรกแข็งถูกไหมคืออาการเบรกแข็งเนี่ยถ้ารอบสูงแล้วเบรกแข็งหรือว่า
ครับ
ขับอยู่ดีๆแล้วเบรกแข็ง
บางทีขับไปมันก็บางทีรอบสูงๆขับไปมันก็แข็งนะพี่
รอบสูงเบรกแข็งไม่อยู่อยู่แล้วล่ะเพราะว่าท่านเกียร์ออโต้หรือเกียร์ธรรมดาครับ
เกียร์ออโต้ครับ
อ๋อเกียร์ออโต้ยิ่งไม่อยู่ใหญ่เลยเพราะว่าถ้าท่านเข้าเกียร์
ครับ
D อยู่แล้วรอบสูงเนี่ยเกียร์เขาจะเดินหน้าอย่างเดียวท่านเหยียบเบรกไม่อยู่ครับเบรกก็จะแข็งแสดงว่ารถของท่านนะผมสรุปให้เลยรถของท่านมีปัญหาที่รอบเครื่องยนต์ครับท่านลองไปเช็คตัวชดเชยรอบเดินเบาดูนะครับมีปัญหานะครับอาจจะเป็นตัวลิ้นปีกผีเสื้อหรือตัว
ครับ
TPS
ครับ
Throttle Position Sensor ของท่านมีปัญหา
อันมีระบบไฟตรงไหนนะพี่
TPS คือ Throttle Position Sensor ครับตัวนี้นะฮะที่บอกไปฮะที่บอกไป
เป็นเซ็นเซอร์ตัวไหนครับ
เป็น TPS ครับ Throttle Position Sensor ครับเป็นเซ็นเซอร์ปีกผีเสื้อ
เซ็นเซอร์ BTS ตรง
ข้างลิ้นปีกผีเสื้อครับข้างลิ้นปีกผีเสื้อครับ
ตรงเบรกเหรอครับ
ครับ
อ๋อเซ็นเซอร์ตัวดำๆใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับครับอยู่ติดกับตัวลิ้นปีกผีเสื้อเลยครับตัวนั้นแหละครับตัว
อ๋อ
TPS เขาเรียกว่า TPS
เอาถ้าเปลี่ยนมันต้องยกชุดใช่ไหมพี่ครับ
เปลี่ยนไม่ได้ครับท่านต้องเช็คก่อนต้องใช้คอมพิวเตอร์เข้าไปอ่านค่าดูก่อนครับถ้าท่านเปลี่ยนแล้วอาจจะไม่หายนะครับและถ้าท่านไปหาพวกของเชียงกงมาเบอร์ไม่ตรงก็อาจจะไม่หายนะครับ
อ๋อ อ๋อครับมันต้องตรงเบอร์ใช่ไหมครับพี่
<laughs> ใช่ครับถ้าท่านไปเปลี่ยนไม่ตรงเบอร์มาไม่หายนะครับอย่าลืมนะว่ารถท่านใช้มา
ครับครับ ครับครับ
6-7 แสนกิโลแล้วนะ
ครับแท็กซี่มันขับทุกวันนะพี่เนาะ
เข้าใจครับเข้าใจไปทำตามคำแนะนำผมดีกว่าใช้คอมพิวเตอร์เข้าไปอ่านค่าดูก่อนนะครับ
ครับผมครับ อ๋อการข้าวตรงปีกผีเสื้อใช่ไหมตรงไอ้
ถูกต้องไปอ่านค่าด้วยแล้วต้องถามก่อนว่าท่านเคยเปลี่ยนปีกผีเสื้อเปล่า
ครับผม อ๋อมันสับสองตัวแต่ไม่รู้ว่ารหัสมันจะตรงกันแล้วเปล่าพี่
นี่ไงเริ่มออกมาทีละหน่อยแล้ว <laughs> ความลับเริ่มเปิดเผยทีละหน่อยเอาอย่างนี้ถ้าเบอร์ไม่ตรงครับจะคุมรอบไม่อยู่นะ
ครับ อ๋อครับผม
ต้องเบอร์ตรงนะครับถ้าไม่งั้นท่านก็ต้องใช้คอมพิวเตอร์นะครับเข้าไปป้อนรหัสใหม่
ครับครับ
นะครับ
ถ้ามันเสียมันไม่เกี่ยวกับไอ้มันเกี่ยวกันแล้วพี่ไอ้ระบบ
เดี๋ยวนะผมจะบอกก่อนว่าถ้าปีกผีเสื้อเบอร์ไม่ตรงก็จะคุมรอบไม่ดีนะครับ
ปีกผีเสื้อ อ๋อ
ถ้าปล่อยไว้ยังฝืนใช้กล่อง ECU มีปัญหาบอกไว้ก่อนนะครับ
ครับครับ
ลองไปทำตามคำแนะนำดูก่อนหาเบอร์ให้ตรงก่อน
ครับครับ
ถ้าเบอร์ตรงแล้วยังไม่หายแสดงว่ากล่องของท่านมีปัญหาครับนะ
ครับ ครับผมครับครับครับ
โอเคครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ